เอาเจอสวยมากผมน้องนาวานี่คือช่อง คนรักไม้นะครับต้องขอบคุณป้าโมนะครับ ที่มอบคุณขนมยี่ เกาหลีมาให้ผมในวันนี้นะครับนี่ครับ มันจะเป็นรูปสัตว์นะครับ มีโลโก้ด้วยครับ นี่ครับ อันที่สองมันจะเป็นดอกเห็ดนะครับ นี่ไงครับ มาเริ่มแกะกันเลย ขนมแกะยากนะครับ นี่ครับข้างในมันจะเป็นถุงแบบนี้นะครับ นี่ไงครับ นี่คือกล่องนี้นะครับ มาเริ่มแกะกันเลย น่ากลิ่นหอมมากเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ อร่อยมากครับ
มันเป็นเครื่องเนื้อขนม
นี่เหมือนขนมปูนะครับ ขนม ปูไทยครับ
โมครับ
มาดูอันที่สองเลยครับ นี่ครับ มันจะข้างในเหมือนกันนะครับ นี่ครับมันจะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะครับ เยี่ยมมากเลยครับ
เออหลายมาก จะได้
นี่ครับขนมมันจะเป็นดอกเห็ดนะครับ
อาเซบาเอ็ดอาเซมือเอ็ดคือนี่เฮอเบิงนี่
มันเป็นช็อกโกแลตครับ
อาเซมือเลยเบเฮอเบิง
นี่ครับ ดอกเห็ดใหญ่จังเลยนะครับ
กินหลายมันโบ
อร่อยมากเลยครับ โอ้ ขอบคุณแม่โมมากเลยครับตอนนี้ คนรักไม้จบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ว่ามีกระดิ่งแจ้งเตือน รับชมใหม่นะครับสวัสดีครับคนรักไม้ ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับฮัลโหลไซมา